ตอนนี้มีปัญหาพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการศพ แต่ว่าผมว่าโควิดมันผ่านระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเริ่มมีมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่ามันต้องแยกสองงานนะครับ ในความรู้ทางการแพทย์กับการบริหารจัดการทางด้านสังคม สรุปง่ายๆแล้วกันนะครับ เอาอันแรกก่อนนะครับ คนที่ติดโควิดนะครับ แล้วเสียชีวิต ถ้ายังอยู่ในระยะที่ยังไม่ปลอดเชื้อ ตรงนี้เนี่ยต้องบริหารจัดการทุกอย่างเหมือนกรณีศพติดเชื้อ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในแต่ละโรงพยาบาล นะครับ ในกรณีที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลก่อน นะครับ ก็จะมีทีมที่เขาดูแลเกี่ยวเรื่องของการติดเชื้อนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะมีกระบวนการขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ เช่นตั้งแต่การทำความสะอาดการแพ็คศพ นะครับ โดยทั่วไปปัจจุบันเนี่ยการแพ็คศพเนี่ยเราก็จะแพ็ค 2-3 ชั้น แล้วแต่ความหนาของถุง ซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยคนที่เข้าไปปฏิบัติงาน นะครับ เจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยก็จะใส่ชุดเต็มยศ ก็คือ full PPE ทั้งหมดนะครับจะบอกชุดหมีหรือชุดอะไรก็ได้นะครับ ใส่หน้ากากใส่ทุกอย่าง การใส่เข้าการถอดออกทุกอย่างต้องมีการเทรนนิ่งแล้วทำตามนั้นนะครับ หลังจากที่กระบวนการตรงนี้เนี่ยได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับเขาจะมีการทำความสะอาดถุงในแต่ละชั้น หลังจากรูดเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยถือว่าปลอดเชื้อแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถุงตรงนั้นจะถูกขนลงมาที่ห้องพักศพ เพื่อรอให้ญาติดำเนินการตามพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป ตรงนี้เนี่ยยังมีความไม่เข้าใจกันหลาย ๆ ส่วนนะครับ ก็คิดว่าโอ้โหพอศพติดเชื้อรักษาโควิดเนี่ยทุกอย่างต้องทำแบบเต็มเต็มรูปแบบ นะครับ คือใส่ชุดอะไรโปรเทคเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าจะมีสัปเหร่อหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับศพจำนวนมากเนี่ยโอ้ยใส่ชุด PPE นะครับ ซึ่งจริง ๆ ถ้าตามมาตรฐานแล้วไม่จำเป็นเลยครับ เพราะว่าเขาดำเนินการจัดการใส่ถุง2ชั้นเนี่ยเพื่อให้ป้องกันในส่วนนี้ให้เรียบร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ญาติมาเป็นต้นมาเนี่ยจะเอาศพไปจัดการเนี่ยนะครับ ก็จะแต่งตัวแบบธรรมดาครับ ได้แล้วก็สมมุติต้องเข้าไปคอนแทคหรืออะไรก็ป้องกันปกติครับ ใส่ถุงมือหน้ากากนี่ต้องใส่อยู่แล้ว นะครับ แต่อย่าไปเปิดถุง อย่าไปทำอะไรนะครับ อันนั้นเป็นผิดแนวทางแล้วนะครับไอ้อย่างนั้นต้องระวังนะครับสัปเหร่อหรือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานก็ใส่แค่เอี้ยมอะไรก็พอแล้วครับ ในศพลักษณะนี้นะครับ เพราะมันจัดการเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้ต้องบอกว่าถ้ามองในแง่ของทางการแพทย์เป็นแบบนี้ แต่ถ้ามองในแง่ของสังคม อันนั้นอีกอย่างนะครับ เพราะถ้ามองในเรื่องของการป้องกันนะครับ การใส่เยอะมันก็อาจจะดี แต่ต้องชั่งกันระหว่างทรัพยากรที่มันมีอยู่จำกัด แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการนั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปปรับใช้ในทางทฤษฎีเนี่ยในทางการแพทย์ ในแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีการจัดการศพของกระบวนการของคนที่ดูแลเกี่ยวกับการติดเชื้อนะครับ แล้วก็มีการแพ็คศพให้ถูกต้องตามขั้นตอนตรงนั้นสามารถเอาไปใช้ได้เลย แล้วก็ศพที่เสียชีวิตที่บ้านจะมีทีมของมูลนิธิทั้งหลายเนี่ยที่เขาจะเข้ามาดูนะครับ ซึ่งตรงนั้นเขาก็จะช่วยการแพ็คศพ นะครับ แบบนั้นเพราะฉะนั้น คนที่อยู่เป็นสัปเหร่อที่ต้องดูแลเกี่ยวกับศพในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งจำนวนมันมากขึ้นที่วัดเนี่ยผมคิดว่าถ้าเขาแพ็คมาถูกต้อง บริหารจัดการได้ปกติครับอันนั้นไม่ต้องกลัวแล้ว